สวัสดีค่ะ มื้อนี้มาชมตลาดนัด หาที่ว่าการอำเภอแจ้งสนามนาง
เพราะว่าเขากำลังออกมาแต่เด็กว่า
เบิ่งพันธุ์ไม้ค่ะมื้อนี้ พันไม้ พันไม้
ต้นอะไรจะแหละ อันนั้นแปดสิบบาทจ้า
เต้าคบกับป้า
สามสี่ได้ไหม
ผักกะแยงว่าติ
โอ้เห็นมาป้าผู้ให้อ่ะ
อืม ผักกะแยง
เออป้าผู้ให้อ่ะ
ยามนี้บ่แม่นยามน้ำ เราสิไปปลูกไสล่ะฮึ
อ๋ออีแม่ไม่มองอันใส่กระทะกะละมังก็ได้กะละมังก็ได้
มีกระถางน้อยๆใส่กะละมังน้อยก็ได้
แจ๊กอันให้ได้น้อยเอาบักคำมันหวานมาส่งแม่แน่เพิ่นถ่ายอยู่ล่ะมีเด็กน้อยบ่เมื่อกี้เห็นคุณยายไหมถามดูเลยเห็นคุณยายคุณยายไปบ้านแล้ว
เดี๋ยวอย่างมัน
จ้าจ้าจ้า
ของผู้ใดเนาะบ่เสียเองบ่เสียอย่าง
เอาเอาเอาซี่ต้นน้องบักเขืออันนี้เจ้าพญาคือบักเขือแกงค่ะอันนั้นอันบัก
เจ้าพญาแบบไหน
เจ้าพระยาเป็นหน่วยแบบใดหน่วย
ไม่แกงไม่แกงไม่แกง
ฮะ
ไม่มันนวลนะแม่จ้าจ้าเดี๋ยวละหาลูกอันนั่นแน่แม่แน่ เพิ่นถาครับผมครับผม
หัวก็เลยยินหัวก็เลยยินนั่นแหละอันเจ้าพญาเนี่ย
จ้าฉัน จ้าฉันก็ได้ยินว่าเจ้าพระยา
เจ้าพญานี่คือบักเขือแกงนั่นนวลๆนะประมาณนี้แม่พาซีได้พาซีละแกง้ได้จ้าจ้า
หน่วยใหญ่หน่วยใหญ่ติ โอ อืม โอ้
นี่กับภาษีภาห้าเมื่อละวัตมันไงมัน
กัดคำเดียวก็ได้แม่
ฟังแต่ว่าเจ้าพระยานี่เป็นตาหน่วยใหญ่แท้ซั่นเด้
ปลากระแยงอันนี้ปลาแก้วแล้วก็เดียวกัน
จ้ะ เพียค่ะ กระติบข้าวกระติบน้ำหวดน้อย อุ้ย เป็นตาฮักเนาะ อ้าย เดี๋ยวเบิ่งดู หวดน้อยค่ะ หวดน้อยเป็นตาฮัก กระติบข้าว ครก
ใส่หลายจ้ะ
ครกกระบากสากกระเบือ
ย่างหาถ่ายรูปร้านนั่นร้านนี้เราเก่ง
<laughs>
เราเก่งเนาะ เราย่างหานั่นจะถ่ายรูปร้านนั่นร้านนี้อยากถ่ายแล้วก็เอาเด้อนี่
จ้ะ
ไอ้เย็นว่า
เอา
ถ่ายแล้วเอานะเด้อ
เอา สิเอาอยู่ หาเบิ่งแนวมักอยู่เนี่ย บักกอเตี้ยมีบ่จ้า
ลากดินเลยน่ะเจ้าอย่าม่วงขามมาต้นน้อย
ต้นเท่าไหร่
สิบบาท ลากดินเลยน่ะ
นี่แหล้วแนวฉันสิเอาอ่ะ ฉันหาอยู่เนี่ย
เก่งว่าเจ้ายังว่าข่อยก็เลยจากอายเจ้าข่อย
เนี่ยเตี้ย
แม่นหนึ่งสองสาม
เอา
ท่านอาจารย์ลากดินเลยกันน่ะ
สี่ ห้าหกเจ็ดแปดเก้า
อืม มันสิใหญ่ให้ฉันบ่ล่ะ มันน้อย มาต้นน้อยแท้เนี่ย
ฮะ
มันสิใหญ่ให้ฉันบ่ มันมาต้นน้อยแท้
เหลืออยู่เก้าต้น
มึงดูค่ะ บักกอเตี้ย
เดี๋ยว เอาเอาเท่าไหร่
บ่ ฉันบ่เอาหลาย ฉันจะเอาจักสองต้น
อืม
เอาเอาสองต้นพอ
สองต้นพอ
จ้า ฉันจะไปปลูกลองเบิ่งมันหนาแล้งมันสิยังให้ฉันซ้ำบ่เนี่ย
หน้านี่มันงามไหมเหรอ
แล้วบัดนี้น้ำน้ำประปาบ้านฉันมันเป็นน้ำก่อยเด้
อยู่บ้านไหน
อยู่บ้านหนองแวงน่ะจ้ะหนองแวงบ้านลาดใหญ่น่ะ น้ำก่อยด้วยน้าน้ำก่อย
อืม
เป็นน้ำก่อย
โอ้สบู่เป็นฟองอยู่แม่นบ่
เป็นฟองอยู่เรื่องเป็นฟองอ่ะ
โอ้ บ่ปล่อยดอกคันน้ำเป็นฟองอยู่
สมัยแต่ก่อนน่ะเพิ่นไปต้มเกียไปขูดเจียต้มเจียบ้านฉันเด้
อืม
เพิ่นไปขูดเจียไปต้มเจียบ้านฉันเด้สมัยก่อนน่ะ
หน้าบ่เป็นเอียดแม่นบ่บัดนี้
นาแต่ก่อนก็เป็นเอียดแต่ว่าเดี๋ยวนี้บ่เป็นไผเนี่ยจ้าเซาเป็นแล้ว
เซาเป็นแล้ว บ่มีใบ นิดหน่อยติ
บ่มีจ้าบ่มี
มาไม่ดีแลเดี๋ยวค่อยมาเอารถมาใส่
เดี๋ยวเด้อ
จ้าบ่เป็นหยังดอก ฉันถ่ายรูปก่อน พันไม้ขายดี
ต้นมะกรูดว่ามี
จ้า นี่บักขามเทศ
มะขามเทศเพชรนนไทยจ้ะ
อ๋อ
ทำแม่แม่ เพชรนนไทยต้นละสาม
ปลูกแล้วปลูกแล้วสูงแล้ว
ต้นละสามสิบห้าสามต้นร้อย
ปลูกแล้วสูงแล้วพอท่านพอปีใหญ่ ใหญ่
จ้ะ
มันใหญ่หลาย ปลูกหลังบ้านที่กับบ่กว้างปานใดมันที่บ่ได้ฟันถิ่มผู้ลื่นน่ะ มันไม่ใหญ่ไว้หลายเท่
มันก็สิเป็นหน่วยแล้วแหล้วปลูก
ขามเทศน่ะ
เราก็ตัดไว้นำแหน่แหล้ว
โอ้มันต้องได้ตัดมันใหญ่หลายโพดแม่ใหญ่เกิน
นี่จะเป็นบักเขือแม่ขาว อันนี้จ้านี่จะเป็นไม่ไร่
ฉันฝากไว้ก่อนนะเปียง นะ
เออเอาฝากไว้แล้วครับ
จ้า
เดี๋ยวลำบาก
มันเห็นผลงานแล้วมันก็มันด้วย
โอ้บัก ไม่ไว้หั่นโลนเต็มอยู่มีผู้กินให้บัดนี้
เขียนเขียนมาสำนักงาน
อันนี้เข้ามาด้านหลังค่ะบ่ได้ทุกแค่ไปด้านหน้า ไปด้านหน้าตลาด แค่นี้มาด้านหลังค่ะมาชมด้านหลังของตลาด ตลาดนัด
จมูกมันเกิดขึ้นจากอะไรครับพี่น้อง หนึ่งเกิดจากภูมิแพ้อากาศ สองเกิดจากฝุ่นละอองต่างๆสามบางคนปล่อยให้ตัวเองเป็นหวัดเรื้อรังนานๆเป็นๆหายๆนะครับ เป็นหวัดที่บางคนไม่ค่อยยอมรักษาครับจะปล่อยให้หวัดมันหายไปเอง แล้วท่านจะรู้สึกว่าคันจมูกบ่อยๆทำให้จามบ่อยๆนะครับ หลายคนคงเคยได้เห็นนะครับที่เป็นกัน มีชุดนี้เลยนะครับสำหรับท่านที่เป็นจมูกเป็นไซนัสเป็นโรคภูมิแพ้ ราคาชุดละห้าสิบบาทครับพี่น้อง ลองใช้ลองรักษากันแล้วจะรู้จักสรรพคุณมันเองนะครับ
ด้านหลังจะประมาณนี้นะคะ เออ นี่ค่ะ นี่อีกล็อกหนึ่ง ย่างชมย่างเที่ยวไปซั่นล่ะค่ะ ค่ะ ขอจบคลิปนี้ไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะค่ะเนาะ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ